สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมร้านสองรถสวยร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีลูกค้าท่านใดที่สนใจรถขุดนำเข้าราคาเบาๆนะครับมาดูที่ร้านเราได้เลยนะครับเปิดทุกวันนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้านะครับมาทดลองขับได้เลยหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูสินค้าอยากดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเราเข้ามาได้ เรานะครับทางร้านเรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถขุดกับ2รถสวยได้เช่นเดียวกันวันนี้จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าด้วย นะครับผมท่านใดที่สนใจอยู่ก็ห้ามพลาดเลยมาดูกันเลยดีกว่าคันนี้คือ CAT 306 บุ้งกี๋สภาพเดิมครับฟัน5ซีกหน้ากว้าง สามารถจุดินได้เยอะตักขึ้น6ล้อได้สบายนะครับสลักเดิมๆบูมอาร์มยาวสวยเดิม มีลาย piping นะครับสามารถต่อหัวกระแทกหัวสว่านได้ตัวนี้ก็คือตัวลาย piping นั่นเองจะมี2เส้นนะครับซ้ายขวา บูมอาร์มตัวนี้ยาวสวยนะครับไม่มีฉีกขาดใดๆสีเดิมจากโรงงานทั้งหมด บอดี้สวยๆครับลูกค้า ตู้เก๋งนะครับสภาพเดิมกระจกไม่มีแตกนะครับผมสภาพเดิมหมด ภายใน กว้างนะครับนั่งสบายเบาะก็เป็นเบาะขนาดใหญ่สามารถปรับได้นะครับขึ้นลงซ้ายขวา control สั่งการด้วยน้ำมันซ้ายและขวาของ คนขับแล้วก็จะมีสวิตช์ กุญแจอยู่ทางด้านขวาคันเร่งและตัวบังคับผ่านดันตรงนี้เป็นตัวเดินอันนี้ปุ่มเหยียบสำหรับแยก ตู้เก๋งสภาพสวยเดิม มือจับนะครับตรงนี้ก็มีมาให้ไว้สำหรับ จับขึ้นรถนั่นเอง สีก็สีเดิมหมดทั้งคันครับลูกค้าด้านข้างตรงนี้สามารถเปิดได้ ก็จะเป็น หม้อน้ำนะครับผมหม้อพักแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปัดน้ำฝน ด้านหลังสภาพสวยเดิมครับมีโลโก้แคทนะครับตรงนี้จะเป็นฝากระโปรงแบบชิ้นใหญ่ทั้งหมดเลยแล้วก็ท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านบน ด้านข้างสามารถเปิดได้สองฝั่งครับตรงนี้จะเป็น ปั๊มไฮดรอลิก สวยๆเลยครับตัวนี้ปั๊ม แห้งๆเลย ฝั่งนี้จะเป็นถังไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลมีคำว่า306ก็คือไซส์ขนาด ของเขานั่นเองคันนี้แบตใช้เป็น2ลูกนะครับ24โวลต์ช่วงล่างสวยเดิมนะครับผมแล้วก็มีใบดันมาพร้อมสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆนะครับแข็งนะครับเหนียวอึดต้องแคทเตอร์พิลล่าเลยคันนี้ ราคานะครับผมจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้ากันไปเลยดีกว่าจากราคา 59,000 บาท ซื้อภายใน 10 วันนี้นะครับลดทันที 60,000 บาทครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 399,000 บาท 399,000 บาท และเรายังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทยนะครับ ราคาสุดคุ้มแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเลย แต่ถ้าจองภายใน 5 วันนี้ผมแถมให้อีกครับ แถมกระบอกอัดจาระบีและจาระบีอีก 5 กิโลกรัม แถมน้ำมันเครื่อง 5 ลิตรครับผม ก็ ทั้งหมดนี่ลูกค้าได้หมดเลยนะครับ ในราคาเพียงแค่ 399,000 บาท แต่ต้องจองภายใน 5 วันนี้เท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่สนใจอยากดูรูปภาพตรงไหนหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามฝ่ายขายแล้วเข้ามาได้ 061-696-0160 ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ